สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Pladrawstyle นะ ปาก็จะมารีวิว อ่า เขาเรียกว่าอะไร smart robot เนาะ ที่แบบเอาไว้ อ่า ทำความสะอาดในบ้าน ก็คืออันเนี้ยปาได้มานานแล้ว ได้มาพักหนึ่งแล้ว ได้มาฟรีเนาะ จากที่เราซื้อโทรศัพท์จีเด็ก เออ แล้วนางก็จะแถมมา นี่รุ่นนี้เลยนะจ๊ะ ถามว่าใช้งานได้ไหม มันก็ใช้งานได้นะแต่มันก็ไม่ได้ดีเท่าเครื่องเราเป็นหมื่น เป็นแบบห้าหกพันอะไรเงี้ย เพราะนี่มันก็เครื่องละแค่ไม่กี่บาท อืม เดี๋ยวปาจะแปะลิงก์ราคาไว้เนาะ น่าไม่น่าจะถึงพันปะ เออ นั่นแหละ เขาเอามาแถมให้ แต่ว่าปาก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆแบบ ได้ดูว่า เออ มันเป็นยังไง มันใช้ดีไหมอ่ะ เดี๋ยวมาดู นี่ก็กล่องเขาก็แพ็กเกจเขาก็โอเคนะ แพ็กเกจเขาก็น่ารักดี ป่ะ พอเปิดออกมาใช่ป่ะ น้องก็จะมีใบ รับประกันต่างๆ มีวิธีการใช้งานอะไรพวกเนี้ย อืม แม่นี้ก็จะเป็น smart robot เนาะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เขาก็จะมีพวก แปรงทำความสะอาด มีแบบ อุปกรณ์ อุปกรณ์เสริมเอาไว้แบบปัดกวาดอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เอาไว้เปลี่ยนกรองข้างใน อันนี้เป็นตีนกาว เอาไว้แปะ น้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเขาจะมีแปรงมี ยู เอส บี แปรงเอาไว้แบบแคะฝุ่นออกมาอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จเนาะ น้องเขาก็จะใช้ชาร์จเอา แล้วก็ชาร์จผ่าน ยู เอส บี แล้วก็เสียบเข้าตรง ตูดตรงตัวเครื่องเนาะ นี่อันนี้ตัวน้องเขาปาถอดออกมาละ เอาแต่เอากล่องออกก่อนเนาะ ชื่อ ก็จะตั้งตั้งไว้ นี่นะคะก็จะเป็น เครื่องของน้อง อันนี้คือด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าเขา อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง น้องเขาก็จะมีล้อนะ ล้อแล้วก็พวกนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์ เนี่ยรูๆพวกนี้มันจะมีเซ็นเซอร์จับอยู่รอบตัวเลยใช่ปะ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นตัวล้อ อันนี้ล้อแบบกลับ แบบหมุนได้รอบทิศทางเนาะ พวกนี้ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน อ่ะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้แหละเป็นตัวดูด ซึ่งแรงดูดน้องเขาก็ยังจะไม่ค่อยเยอะเนาะ ก็พอเวลาเครื่องมันดูดฝุ่นลงมาในรูนี้ใช่ป่ะ เราก็สามารถจะดึง น้องเขาออกมา แล้วก็ เอาน้องเขาเนี่ย แกะ เห็นไหม เขาจะมีตัวกรองอยู่ แล้วก็ฝุ่นที่อยู่ข้างในเนี้ย แล้วก็เอาไป เคาะทิ้งนะจ๊ะ ถามว่าแรงดีไหม มันไม่ค่อยแรงเยอะหรอกนะเพื่อนๆ แต่ว่าถามว่ามันใช้ได้ไหม เอามาแบบ เอ่อ วิ่งเล่นในบ้านน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยได้อยู่ แต่ถ้าถามว่าจะให้สะอาดเลยเงี้ย ไม่น่าจะรอด เพราะว่าแรง แรงน้องเขา แรงดูดน้องเขามีไม่ค่อยเยอะ อันนี้ก็จะเป็นใส่ถ่าน เนาะ อ่ะ เนี่ย ก็ การทำงานไม่ซับซ้อนนะเพื่อนๆ ไอ ไอติดพวกเนี้ย เราก็สามารถแบบ ใส่เข้าไปเลย เห็นไหม เอาไว้กวาด ไว้เป็นตัวกวาด เพื่อที่จะเอาให้น้องมาเข้ารูตรงนี้ แล้วก็ดูดน้องเข้าไป นี่ก็ง่ายๆนะ ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ ใส่ให้ถูก โอ้ sorry ปาไปกดโดน <laughs> มือไปโดนเมื่อกี้ เห็นไหม อ่ะ เนี่ยเขาก็จะแบบ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ ชน อ่ะ ชนเขาก็จะถอย อ่ะ ชนเขาก็จะถอย อ่ะ เขาก็จะถอย ปึ้ง อ่ะ เห็นไหม เออ เซนเซอร์นางทำงานดีอยู่นะ แต่เสียงนางจะดังเห็นปะ แต่ถามว่าเอามาวิ่งเล่นในบ้านเงี้ยแบบ เอาไว้คอยปัดฝุ่นอะไรเงี้ย ก็ได้อยู่นะ นี่แล้วเราก็ปิด เห็นไหม แล้วทีเนี้ยก็ให้เราเนี่ยดึงปึ๊บเอาไปทิ้งข้างนอกนะ คือน้องเขาจะดูดแบบพวกฝุ่นเล็กๆเลยอะได้อยู่ดีพอสมควร แต่ว่าแรงมันน้อยนะสำหรับปา ปาคิดว่าแรงมันน้อยมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆจะซื้อก็ ถ้าจะซื้อดีๆต้องตัดสินใจซื้อไปเลยเป็นแบบ ปาเห็นมาประมาณเครื่องประมาณเกือบเป็นหมื่นนะ อืม แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะแบบมันเป็นของแถมมา ก็เลย เออเอามาแบบรีวิวให้เพื่อนๆดูนะว่า เออมันสามารถใช้ได้จริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบใช้งานไม่ได้ดีเหมือนแบบพวกราคาหลักหมื่นอะ อย่าง อย่างราคาเท่านี้มันใช้ได้เท่านี้มันก็โอเคแล้วนะ อันนี้ป้าไปดูมาไม่น่าจะเกินพัน อืม ในเว็บอะไรเงี้ย คือเขาน่าจะทำออกมาเพื่อเป็นของแถมอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ป้าก็เอาของเล่นใหม่มา รีวิวให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะ ก็ถ้าไม่อยากพลาดอ่ะคลิป แปลกๆใหม่ๆอะไรของปาเนี่ย ปาจะทำอะไรของปาแบบไปเรื่อยเปื่อยเลยเนาะ จะวาดรูปจะรีวิวจะกินจะอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Pladrawstyle ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ออกไปด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว